สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้พบกับเกษตรบ้านนา Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ อยู่กับบ่าวนิดครับ บ้าเกษตรครับ ช่องที่พาพี่น้องมาชมเกษตรผสมผสานนะพี่น้องเด้อ เกษตรที่เกี่ยวกับการปลูกพืช การเลี้ยงงัวนะครับ การเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ การปลูกทุเรียน การปลูกต้นไม้ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ทุเรียนนะครับนี่ ชมบรรยากาศเบื้องต้นนะครับเด้อ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่สิพามาเบิ่งสวนเกษตรของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าสะอาดนะครับ หนูเบิ่งกล้วยเบิ่งครับ หนูกล้วยเพิ่น สวนเกษตรผสมผสานหมุนเวียนนะพี่น้องเด้อ ครับ กำลังสิลงมะพร้าวน้ำหอมนะพี่น้อง มะกล้วยเพิ่นครับ ก่อนไปชมนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ มีทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กิน คติของเพิ่นครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกครับ มีแต่ถั่วพุ้นครับ ถั่ว บักพริก บักฮุ่ง บักพร้าว มีครบครับ สวนนี้ครับ ทุเรียนก็มีเด้อพี่น้องเด้อ พาไปเบิ่งต้นทุเรียนนะครับเด้อ ระยะยาวก็จะเป็นทุเรียนกับมะพร้าวเด้อพี่น้อง ครับทุเรียน ทุเรียนหมอนทองนะพี่น้อง นี่ครับติดแล้วพี่น้องติดแล้วนี่ รอดแล้วครับรอดแล้วครับนี่ รอดแล้ว ทุเรียนทุเรียน นี่ครับ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ รอด 100% นะครับ หลักๆก็คือน้ำนะพี่น้องเด้อ นี่ครับมันเปิดน้ำไปแล้วครับ นี่ระบบน้ำที่ดี นี่ใช้ไปกว่าครึ่งแล้วพี่น้อง ทุเรียนทุเรียน พี่ท่านนี้ครับเป็นมักการปลูกเป็นชีวิตจิตใจเด้อพี่น้อง ทุเรียนทุเรียนคุณนะครับ โอ้รอดแล้วครับต้นนั้นครับ ชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง ชมบรรยากาศ เป็นหินนะครับสภาพ นี่ครับเกือบเหยียบงูครับพี่น้อง งูอย่างนี้อ้อนี่พี่น้อง งูหยังพี่น้องนี่ครับ คอแดงๆ พี่น้อง ไปก่อนพี่น้อง ย้านงูครับ สวนบักพริกครับ เลี้ยงงัวไปนำเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเดินชมสวนกล้วยนะพี่น้องเด้อ มาเบิ่งสวนผักกาดนะครับ ผักกาด นี่ครับ พามาเบิ่งระยะปลูกเด้อพี่น้องเด้อ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ มีทุกอย่างนะครับ สวนผักกาดไม่พอนะครับ มีสระเกษตรผสมผสานนะพี่น้องเด้อ มีสระกักเก็บน้ำ พาไปเบิ่งสระ ปลาว่านปลาได้ครับพี่น้อง รายล้อมด้วยภูเขานะครับ สระเลี้ยงปลา ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพี่น้องนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ รักทุกท่าน คิดถึงทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ